ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ในระบบ FM 101 MHz ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ความคืบหน้าเหตุลอบวางระเบิดยะรัง ทหาร อส.และประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนสถานการณ์ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นพื้นที่ทั้ง 4 จุด เพื่อป้องกันดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรไปมา ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน และชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ยังคงลงพื้นที่ต่อเนื่อง เพื่อเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เพื่อเชื่อมโยงหาตัวกลุ่มคนร้าย จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ 22:50 น.ของวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดลาดตระเวนตำรวจ ร่วมกับสมาชิกอส.อำเภอยะรัง บริเวณหน้าเทศบาลตำบลยะรัง หมู่ 3 ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ทำให้เกิดการปะทะเบื้องต้นทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ โดยความคืบหน้าล่าสุด เหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวน ยิงปะทะและกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะรัง และเจ้าหน้าที่อส.ขณะออกตรวจพื้นที่ภายในเขตเทศบาลตำบลยะรัง ในเช้าวันนี้ 29 สิงหาคม 2566 เจ้าหน้าที่ยังคงกันพื้นที่พร้อมทั้งปิดเส้นทาง เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ เบื้องต้นพบรถยนต์ตำรวจ 1 คัน ถูกยิงหลายจุดจนพรุน และถูกสะเก็ดระเบิดจนได้รับความเสียหายทั้งคัน ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ 2 คันล้มอยู่ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรัง ได้รับความเสียหาย อาคารสำนักงานเทศบาลยะรัง มีร่องรอยกระสุนจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ยังพบปลอกกระสุนปืนสงครามทั้ง M16 และอาก้า ตกเกลื่อนบนถนนกว่า 100 ปลอก และพบชิ้นส่วนระเบิดชนิดขว้าง ยังไม่ทราบชนิด เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้ยังสกัดกั้นเส้นทางเข้าออกพื้นที่ และวางจุดตรวจจุดสกัดกั้นบนทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรอง พร้อมตรวจค้นทุก รถทุกชนิดและบุคคลต้องสงสัยตลอด 24 ชั่วโมง โดยพลตำรวจตรีอาซานจันสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยชุดเก็บ กู้วัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อตรวจหาวัตถุพยานเพิ่มเติม รวมถึงพยานหลักฐานอื่นๆ ซึ่งพบปลอกกระสุนจำนวนหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นของคนร้าย ขณะนี้ได้รวบรวมส่งไปตรวจสอบกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายที่มีข้อมูลประวัติในการก่อเหตุหรือไม่ พร้อมกันนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดทุกตัวทั้งของหน่วยงานและเอกชน และในขณะที่ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากเสาไฟฟ้าถูกระเบิดทั้ง 3 จุดทำให้ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นวงกว้าง ซึ่งขณะนี้ยังคงให้เจ้าหน้าที่เร่งแก้ไขปัญหาซ่อมแซมอยู่ สำหรับการติดตามคนร้ายพลตำรวจตรีขจรศักดิ์อินทองผบชก.ปัตตานีได้สั่งการให้หน่วยตำรวจความมั่นคงทุกหน่วยตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในอำเภอยะรังและอำเภอมายอกว่า 20 จุดและประสานผู้นำท้องที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจไล่ล่าคนร้ายในครั้งนี้ส่วนกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นหน่วยข่าวความมั่นคงระบุว่าเป็นฝีมือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีและอำเภอยะรังมีการวางแผนโจมตีฐานแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีการเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดเหตุจึงคาดว่าคนร้ายน่าจะเปลี่ยนแผนก่อเหตุชุดลาดตระเวนเส้นทางโดยกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุครั้งนี้คาดว่าจะเป็นกลุ่มติดอาวุธระดับปฏิบัติการและชุดลอบวางระเบิดนอกจากนี้ยังมีกลุ่มแนวร่วมชุดใหม่ที่ร่วมก่อเหตุเพื่อต้องการแสดงศักยภาพในการเข้ากลุ่มขบวนการติดอาวุธอีกหลายคนซึ่งเจ้าหน้าที่มีรายชื่อแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นอกจากนี้หลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุอีกกลุ่มซึ่งกระจายกำลังเข้าก่อเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้า อีก 3 จุดในพื้นที่อำเภอยะรังโดยจุดแรกระเบิดเสาไฟฟ้าในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลระแวงจุดที่ 2 ระเบิดเสาไฟฟ้าพื้นที่หมู่ 2 ตำบลกระโดและจุดที่ 3 ระเบิดเสาไฟฟ้าพื้นที่หมู่ 5 ตำบลยะรังโดยทั้ง 3 จุด ทำให้เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายและทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าต้องการให้ไฟฟ้าดับเพื่อให้กลุ่มผู้ก่อเหตุได้อาศัยความมืดในการหลบหนี ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่กล่าวว่า เราต้องทำพื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนเปิดพื้นที่เป็นปกติหลังจากเกิดเหตุหลายจุดเมื่อคืนทางผู้บังคับบัญชาสั่งให้เข้มงวดในการปฏิบัติโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดประสบเหตุมีการลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบมาอย่างต่อเนื่องซึ่งถือเป็นเป้านิ่งที่คนร้ายสามารถคาดการณ์เตรียมแผนโจมตีได้จากเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการปรับยุทธวิธีเพิ่มเติมในการดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านอย่างรัดกุมและเข้มงวดมากกว่านี้ด้านพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากล่าวว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่อย่างเต็มที่เพื่อเก็บวัตถุพยานและหลักฐานนำมาติดตามหาตัวคนร้ายต่อไปส่วนปัจจัยในการก่อเหตุนั้นเมื่อโอกาสมีทางพร้อมเขาก็ลงมือเพราะผู้ก่อเหตุรุนแรงมีความพยายามมาตลอดที่จะก่อเหตุ ไม่เคยเว้นแต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เขาก็ลงมือก่อเหตุได้อย่างโหดเหี้ยม โฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ากล่าว ล่าสุดมีรายงานแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลปัตตานีนั้น ได้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนาย คือ 10 ตำรวจโทบุญกินี ดือเระ ทำให้ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งหมดรวม 4 นาย คือ 1. 10 ตำรวจโทบุญกินี ดือเระ 2. ดาบตำรวจตุแวเลาะลอมะ 3. อส.อำเภอยะรังชาญวิทย์ดอเลาะ 4. อส.อำเภอยะรังณรงค์หะระแก้ว ส่วนจำนวนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์มีทั้งหมด 8 ราย เป็นเจ้าหน้าที่ 4 และชาวบ้าน 4 ราย ถูกส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลยะรัง ประกอบด้วย 10 ตำรวจโทอิสมาเอลจิตหลัง ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลปัตตานี 2. 10 ตำรวจโทสราวุธสูสัน ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลปัตตานี 3. 10 ตำรวจตรีธนทัศน์โชคมาก ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลปัตตานี 4 10 ตำรวจตรีทวัฒน์เสนฤทธิ์ ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลปัตตานี 5 นายรอมซีกูแม 6 นายมูฮัมหมัดอูแบต แพทย์ให้กลับบ้านได้ 7 เด็กชายดานิชอาเหาะ ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลปัตตานี 8 นายอาหามะยามา ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลมายอ เชื่อเป็นการแก้แค้นวิสามัญที่หนองจิก นายเปาซี สงวนนามสกุล ชาวบ้านอำเภอยะรัง เล่าถึงเหตุการณ์ว่า เมื่อคืนประมาณ 5 ทุ่มกว่า เหมือนอยู่ในพื้นที่สู้รบชาวบ้านใกล้ๆที่นอนติดเตียงอยู่คนเดียว โทรหาญาติไปทั่ว เพราะไฟดับและต้องการไฟ แต่ไม่มีใครสามารถเอาไปให้ได้ เนื่องจากเสียงระเบิดดังทั้งคืน พอเช้ามาเพิ่งรู้ว่ามีตำรวจตาย อส.ก็ตาย เหตุการณ์เมื่อคืนน่ากลัวและโหดเหี้ยมมาก ชาวบ้านพูดกันว่าผู้ก่อเหตุความรุนแรงต้องการแก้แค้นให้สมาชิกถูกวิสามัญในพื้นที่ตำบลเกาะหม้อแกง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี แม้จะห่างประมาณ 40 กิโลเมตร แต่เขาพวกนี้เป็นเครือข่ายเดียวกันเจ็บแทนกันได้ ขณะที่อดีตเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนายหนึ่งกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ที่ถูกโจมตี ถือเป็นเป้านิ่งที่คนร้ายเฝ้าจับตามองมาก่อน เชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุครั้งนี้เพื่อตอบโต้เหตุวิสามัญที่หนองจิกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เพราะทราบจากเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่บอกว่าช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอยะรังไม่ได้มีเหตุปิดล้อมหรือเหตุที่ทำให้เป็นเงื่อนไขที่คนร้ายจะมาก่อเหตุแบบครบชุดได้ขนาดนี้ นอกจากเหตุวิสามัญที่อำเภอหนองจิกที่จะทำให้กลุ่มคนร้ายเกิดความเครียดแค้นที่สมาชิกในกลุ่มถูกวิสามัญจนเป็นที่มาของการโจมตีในครั้งนี้สำหรับสถานการณ์ล่าสุด เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา พี่ชายของสิบตำรวจโทสราวุธ สูสัน หนึ่งในตำรวจผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดชุดลาดตระเวน สภ.ยะรัง ได้โพสต์ข้อความขอรับบริจาคเลือด เนื่องจากสิบตำรวจโทสราวุธน้องชายเสียเลือดมาก ขออภัยค่ะ ข้อความระบุว่า เนื่องจากน้องชายของข้าพเจ้า สิบตำรวจโทสราวุธ สูสัน เสียเลือดเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์การก่อความไม่สงบเมื่อคืนที่ผ่านมา มีความต้องการเลือดจำนวนมาก จึงใคร่ขอความอนุเคราะห์ ท่านใดสะดวกร่วมบริจาคทุกกรุ๊ปได้ที่ธนาคารเลือดชั้น 2 โรงพยาบาลปัตตานี